เป็นจังไดเจ้านาย ฮะ
หน้าแลมันไกลใต้แดด
เป็นจังได บอกว่าหยังเจ้าคือได้ขับรถมานี่
โอ้ยผมมาไถนาครับ
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นตื่นเต้นเลยตอนนี้ ก้อยเนื้อก็กินบ่ได้ครับตอนนี้
นี่ครับ สางอุ๋ยพามาเบิ่งครับกับหนึ่งเหตุการณ์ครับ รถไถที่ลงสาครับ นี่ เห็นว่าน้ำทั้งข้างนี่ ตอนนี้ ทีมงานช่างอุ๋ยก็เอาลอกมาชักไว้ก่อนครับ นี่แหละ มื้อนี้อยู่ที่บ้านช่องครับตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ภารกิจกู้รถไถครับตะแคงข้างหนึ่งจะลงสระ ทางมันแคบครับ เจ้าของรถไถเป็นกระยันเสาหัวหัก ทิศซ้ายมาเรียบร้อยครับนี่ครับสระครับ สระลูกใหญ่เลย โอ้ ครับอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ ใส่เครื่องจักรด้วยความระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ จากความหวังดีจากทีมงานช่างอุ้ยครับ กันคิดบ่ออกบอกบ่ถือทีมงานช่างอุ้ยช่วยได้ครับ 0878749987 ให้คำปรึกษากับพี่กับน้องครับผม เรื่องรถ ติดลมครับ โอ้ดินสุดเลยนี่ แวบลึกบ่แวบนี่ ลึกบ่ รถไถเสียแวบครับ โอ้โห <laughs> รถไถเสียแวบสุดยอด
ยกสิล่ะ
สร้าง มันนำเฮานากินทางนี้มันทุกคนนี่
<laughs> อันนั้นปากีสถานเขาเฮ็ด
นี่แล้ว ถ้าหาไปเกตอยู่ศูนย์อีซูซูถมดินใหม่ แห้งแรงแงงยังดีตัวนี้มันสิล่มลงมาหัวหนทาง ไปกับสลิงคลองล่อห่างนั่นแล้วนะ ทางนั้นก็ถอย กระซากเลยปลดทางออก กระซากมันเป็นดินทรายถมใหม่เนาะ
ครับ
มันกันเบ้นขึ้นได้เบ้นขึ้นได้ยังคอยลากออกมาเท่าละหน่อยเจ้าของจะนั่งสั่นอยู่หน้าค่ายแม่ นี่ละบักบุ๋มภาษาพญาสุกออดแบบเดียวกันนี่
รถไถเสียแวบ
แบบเดียวกันเลยไปลากขึ้น
ถ้ามาบิ้วก็มีได้มันไปบ่ได้
เจ้าของรถเป็นลมเลยครับ ไปหลีอยู่ป่าบักม่วงเลย เสียแวบบ้านช่อง
คนดำตัวดำขาวเว้ย
<laughs>
มาเห็นหน้าที่แหลก
จูดนั่น
ละมันสิได้ฮู้ว่าบทเรียนมันเป็นจังได การเข้ามองแคบๆมันเป็นจังได ว่าซั่นมัน
นี่คันเฮาบ่พลิกไว้นี่ก็พลิกไอ้เนาะ
แม่นๆ ครับ
คันเฮาพลิกไว้ พลิกไว้ได้นี่
พลิกแล้ว
พลิกไว้ได้นี่
ตามแล้วนี่ <laughs> ไอ้ก็กบโดดน้ำแล้ว
ให้มันได้บทเรียนไว้
นี่ครับ
มันสิได้ฮู้
เข้าทาง
ทางแคบๆ ระยะประพฤตินะครับ
เด้อเพิ่นว่า
พิจารณาให้ดีก่อน
คิดให้ดี คิดให้ดี
ตำรวจเขาก็ต้องมาเบิ่งก่อนล่ะเนาะว่ามันหน้าของเฮา มันบ่คือเฮาไต่กระแทได้ ไต่กระแทนี่มันขาบล้อ มันขาบจังซี่
ขาบล้อมันก็ไป
พามาเบิ่งเหตุการณ์คร่าวๆ ครับ
มาพัด
ฝากน้ำพี่น้ำน้องคือเก่า 087 874 9987 ช่างอุ้ยช่วยได้ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ